สวัสดีครับ วันนี้มีทัศนคติของชาวเวียดนาม ถอดใจกับโครงการรถไฟความเร็วสูงขอเป็นรถไฟทางคู่ธรรมดา มีอุปสรรคนานับประการเหมือนต้องคำสาปสำหรับโครงการรถไฟฟ้าสายแรกในฮานอยและโฮจิมินห์ที่ต้องเจอกับปัญหาหลายอย่าง เช่นงานก่อสร้างไม่ได้มาตรฐานงบประมาณไม่เพียงพอทำให้โครงการสะดุดต้องขยายเวลาโครงการ จนงบประมาณบานปลายและเกิดคดีฟ้องร้องกับบริษัทดำเนินการโครงการ ปัญหานี้ทำให้ชาวเวียดนามรู้สึกท้อจนลามไปถึงโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อมระหว่างเมืองเหนือจรดใต้ เรียกร้องให้รัฐบาลทบทวนเปลี่ยนจากรถไฟความเร็วสูง 350 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เป็นรถไฟทางคู่ธรรมดาความเร็วไม่เกิน 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็พอแล้ว ในสื่อข่าวเวียดนามก็มีชาวเวียดนามได้แสดงทัศนคติความคิดเห็นหลากหลาย เช่นรถไฟความเร็วสูง 350 กิโลเมตรต่อชั่วโมงต้องใช้งบประมาณมหาศาล ราคาตั๋วก็ต้องแพงคนเวียดนามส่วนใหญ่คงเข้าไม่ถึงมันคงคืนทุนยาก เวียดนามต้องดูตัวเองอย่าทำอะไรเกินตัวจนเป็นหนี้มหาศาลบทเรียนที่ผ่านมามันเจ็บปวดนะ หรือไม่ก็สร้างเองเหมือนกับไทยแลนด์ ในสื่อข่าวเวียดนามก็มีชาวเวียดนามได้เข้าไปแสดงทัศนคติความคิดเห็นหลากหลายมุมมอง มาฟังกันครับว่าพวกเขามีทัศนคติกันอย่างไรบ้าง ทัศนคติของชาวเวียดนามท่านแรกครับ พอแล้วไม่เอาแล้วขนาดรถไฟฟ้าในเมืองแค่ 20 กิโลเมตรสร้าง 10 กว่าปีก็ยังไม่เสร็จ ถ้าเป็นรถไฟความเร็วสูงจากเหนือจรดใต้เกือบ 2,000 กิโลเมตรคงใช้เวลาสร้าง 7 ชั่วโคตร แค่รถไฟฟ้าในฮานอยและโฮจิมินห์ก็ทำให้ท้อแท้แล้ว ท่านต่อไปครับ เข้าใจนะรถไฟความเร็วสูงเป็นโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็นต่อการพัฒนาประเทศในอนาคต แต่ต้องดูด้วยว่ามีงบประมาณเพียงพอไหม ถ้าสร้างเสร็จแล้วไม่สามารถคืนทุนได้มันก็จะตกเป็นภาระของประชาชน ท่านต่อไปครับ คนที่บอกว่ารถไฟความเร็วสูงจะไม่คุ้มทุนทางด้านเศรษฐกิจและจะทำให้เวียดนามเป็นหนี้มหาศาล ถามหน่อยมีประเทศไหนบ้างที่สร้างรถไฟความเร็วสูงแล้วได้กำไร ขนาดจีนและญี่ปุ่นมหาอำนาจระบบรางก็ไม่เคยได้กำไร ท่านต่อไปครับ รถไฟความเร็วสูง 350 กิโลเมตรต่อชั่วโมงต้องใช้งบประมาณก่อสร้างมหาศาล ค่าโดยสารคงแพงกว่าเครื่องบิน 2 เท่า คิดว่าคนเวียดนามส่วนใหญ่คงไม่มีปัญญาใช้บริการ คิดว่าโอกาสคืนทุนแทบจะเป็นศูนย์ จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า ดูอย่างรถไฟความเร็วสูงของอินโดนีเซียที่เพิ่งเปิดใช้งาน ช่วงแรกก็มีคนใช้บริการเพราะอยากลองสัมผัสประสบการณ์ครั้งแรก แต่ต่อมาคนใช้บริการก็เริ่มลดลงเพราะค่าโดยสารแพงมากจนรับไม่ไหว ท่านต่อไปครับ คิดว่าเวียดนามควรจะพักเรื่องรถไฟความเร็วสูงเอาไว้ก่อน แล้วหันมาโฟกัสที่รถไฟฟ้าสายแรกในโฮจิมินห์ก่อนดีกว่าไหม ที่บอกว่าจะใช้ได้ปลายปีนี้หวังว่าจะไม่เลื่อนอีกนะ เบื่อแล้วกับการรอคอย ท่านต่อไปครับ คนในเมืองทั้งฮานอยและโฮจิมินห์มีปัญหากับรถไฟฟ้าเลยไม่อยากให้สร้างรถไฟความเร็วสูง แต่คนที่อยู่เมืองรองส่วนใหญ่รวมทั้งฉันอยากได้ เพราะมันจะช่วยสร้างผลประโยชน์ทางด้านเศรษฐกิจมากมายมหาศาล ท่านต่อไปครับ ในตอนที่รัฐบาลประกาศนโยบายพัฒนาระบบรางคนเวียดนามส่วนใหญ่รวมทั้งฉัน ฝันไปไกลถึงการเป็นมหาอำนาจระบบรางในอาเซียน แต่โครงการรถไฟฟ้าในเมืองทั้งฮานอยและโฮจิมินห์ทำให้ต้องทบทวนว่ามันจะเป็นจริงได้หรือไม่ ท่านต่อไปครับ มีทางเดียวที่เวียดนามจะสร้างรถไฟความเร็วสูงได้โดยไม่ต้องใช้งบประมาณมหาศาล ต้องทำเหมือนกับไทยแลนด์ งานโครงสร้างโยธารัฐบาลต้องลงทุนและก่อสร้างเองโดยบริษัทภายในประเทศเท่านั้น จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า ใช่แล้วงานโครงสร้างโยธาไทยแลนด์ลงทุนและสร้างเอง ส่วนตัวรถไฟและระบบอาณัติสัญญาณซื้อจากจีนโดยมีเงื่อนไขจีนต้องถ่ายทอดเทคโนโลยีให้กับไทยแลนด์ นี่คือการต่อรองที่คุ้มค่าและชาญฉลาดมาก ท่านต่อไปครับ สำหรับฉันยังสนับสนุนให้รัฐบาลเดินหน้าโครงการรถไฟความเร็วสูง 350 กิโลเมตรต่อชั่วโมงต่อไป อย่าเอาปัญหาของรถไฟฟ้าในเมืองมาเป็นเหตุปัจจัย ล้มโครงการรถไฟฟ้าความเร็วสูงเพราะมันจะทำให้เวียดนามเสียโอกาส ท่านต่อไปครับ ด้วยภูมิประเทศของเวียดนามคิดว่ารถไฟทางคู่ความเร็วไม่เกิน 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงน่าจะเหมาะสมกว่า ถามว่าอยากมีไหมรถไฟความเร็วสูง 350 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็อยากมีนะแต่กลัวเป็นหนี้มากกว่า ท่านต่อไปครับ ขอพูดตามความจริงเวียดนามยังไม่มีความพร้อมที่จะมีรถไฟความเร็วสูง งบประมาณไม่พออย่าทำอะไรเกินตัวเดี๋ยวจะติดหล่มกับดักหนี้ รถไฟทางคู่ความเร็วไม่เกิน 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็น่าจะพอแล้ว ท่านต่อไปครับ ความฝันที่เวียดนามจะเป็นมหาอำนาจการขนส่งระบบรางด้วยรถไฟความเร็วสูงก็ต้องพักเอาไว้ก่อน ตราบใดที่เวียดนามยังสร้างเองไม่ได้ทั้งระบบ ไม่ว่าจะเป็นงานโครงสร้างโยธารถไฟและระบบอาณัติสัญญาณ จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า ถูกต้องเมื่อไหร่ที่เวียดนามสร้างเองได้ทั้งระบบแล้วค่อยมาว่ากัน ตอนนี้คิดว่าเวียดนามน่าจะเหมาะกับรถไฟทางคู่ความเร็วไม่เกิน 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงมากกว่า เงินลงทุนก็ไม่มากความคุ้มค่าทางด้านเศรษฐกิจก็ดีกว่า ท่านต่อไปครับ ขนาดรถไฟฟ้าแค่ 20 กิโลเมตรสร้าง 10 กว่าปีก็ยังไม่ได้ใช้งาน แล้วรถไฟความเร็วสูงเกือบ 2,000 กิโลเมตรตายไปอีก 10 ชาติจะได้ใช้งานไหม หยุดเถอะถ้าไม่มีความพร้อมเพราะมันจะทำให้ประเทศเสียหายหนัก ท่านต่อไปครับ คนที่กลัวว่ารถไฟความเร็วสูงจะประสบปัญหาเหมือนกับรถไฟฟ้าในฮานอยและโฮจิมินห์ รู้ไหมคุณเป็นคนขี้ขลาดไม่กล้าเผชิญหน้ากับปัญหา งานโครงสร้างโยธาและงบประมาณเป็นปัญหาที่โครงการรถไฟความเร็วสูงต้องแก้ไขให้ได้ ท่านต่อไปครับ สำหรับฉันมองว่ารถไฟความเร็วสูง 350 กิโลเมตรต่อชั่วโมงมันไม่คุ้มค่ากับเวียดนามเพราะใช้แค่โดยสารเท่านั้น แต่ถ้าเป็นรถไฟรางคู่ความเร็วไม่เกิน 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จะได้ทั้งโดยสารและขนส่งสินค้า ท่านต่อไปครับ สนับสนุนถ้ารัฐบาลจะเปลี่ยนจากรถไฟความเร็วสูง 350 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มาเป็นรถไฟทางคู่ความเร็วไม่เกิน 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และจะดีมากถ้าสร้างเองเหมือนกับไทยแลนด์เพราะมันจะประหยัดงบประมาณได้มาก จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า เชื่อว่าเวียดนามมีศักยภาพที่จะสร้างรถไฟทางคู่ได้เองเหมือนกับไทยแลนด์ เพราะมันไม่ต้องใช้เทคโนโลยีอะไรมากมายนอกจากงานโครงสร้างโยธาเท่านั้น วิศวกรเวียดนามไม่ด้อยกว่าวิศวกรไทยแน่นอน ท่านต่อไปครับ ฟังนะถ้าเวียดนามไม่สร้างรถไฟความเร็วสูงก็จะตามหลังไทยแลนด์และอินโดนีเซีย แต่ถ้าสร้างก็มีความเสี่ยงสูงที่จะประสบปัญหาเหมือนกับรถไฟฟ้าในฮานอยและโฮจิมินห์ ซึ่งปัญหาใหญ่คือเรื่องงบประมาณ ท่านต่อไปครับ ในปัจจุบันเวียดนามอาจจะยังไม่เหมาะสมกับรถไฟความเร็วสูง 350 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพราะยังไม่ได้เป็นประเทศอุตสาหกรรมชั้นนำแต่อีก 10 ปีข้างหน้าคงได้เป็น ดังนั้นต้องเริ่มสร้างรถไฟความเร็วสูงตอนนี้เพื่อรองรับในอีก 10 ปีข้างหน้า ท่านต่อไปครับ อินโดนีเซียยอมเป็นหนี้จีนก้อนโตมหาศาลเพื่อให้มีรถไฟความเร็วสูง ไทยแลนด์ลงทุนเองสร้างเองซื้อแต่รถไฟและระบบอาณัติสัญญาณ เวียดนามต้องเลือกจะเอาแบบไหนเพื่อให้มีรถไฟความเร็วสูง ท่านต่อไปครับ บอกตามตรงนะเห็นสภาพโครงการรถไฟฟ้าในเมืองฮานอยและโฮจิมินห์แล้ว มันทำให้ฉันวิตกกังวลเกี่ยวกับโครงการรถไฟความเร็วสูง 350 กิโลเมตรต่อชั่วโมงมาก กลัวมันจะล้มเหลวและไปต่อไม่ได้ ทัศนคติของชาวเวียดนามท่านสุดท้ายครับ หยุดเถอะงบประมาณก็ไม่มีที่กำลังสร้างก็มีแต่ปัญหาไม่รู้จะเสร็จเมื่อไหร่ ฉันว่ารถไฟรางคู่ความเร็วไม่เกิน 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเหมาะสมที่สุดแล้วสำหรับเวียดนาม แถมสร้างเองได้บางส่วนช่วยประหยัดงบประมาณอีกด้วย นี่เป็นทัศนคติบางส่วนของชาวเวียดนาม ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นทัศนคติของคนทั้งประเทศครับ